สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องวนิสาสไตล์มีเมนูเป็นกับข้าวบ้านๆไทยๆมาฝากนะคะ เมนูของเราในวันนี้มีชื่อว่าผัดสายบัวใส่ปลาทูค่ะ วัตถุดิบก็แน่นอนก็ต้องมีสายบัวนะคะทำความสะอาดแล้วก็หักเป็นท่อนๆค่ะ มีใยก็เอาใยออกไปก่อนนะคะ แต่ของเราวันนี้เนี่ยไม่ค่อยมีใยเท่าไหร่ค่ะ แม่ค้าเขาทำมาดีแล้ว เสร็จแล้วเราจะเอาสายบัวที่ได้เนี่ยไปลวกในน้ำร้อนจัดๆเลยค่ะ ในน้ำร้อนเนี่ยก็จะมีเกลือใส่ไว้ก่อนแล้วนะคะ พอสักพักหนึ่งเนี่ยเราจะเห็นว่าจะมีน้ำยางสีดำๆออกมาเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเทน้ำนี้ทิ้งค่ะ แล้วก็เอาสายบัวเนี่ยไปใส่ในน้ำปกติ แล้วก็บีบให้เขาหมาดๆไปเลยนะคะ ให้นุ่มๆ เราจะเอาส่วนนี้ละค่ะไปผัด เนี่ยค่ะ บีบๆแบบนี้เลยนะคะ ให้น้ำออกไปหมดสักหน่อย แล้วเรามาทอดปลาทูกันค่ะ วันนี้ทอด2ตัวนะคะ พอเราทอดปลาทูแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราจะแกะเอาก้างออกค่ะ เป็นชิ้นๆ แล้วก็ชิมด้วยนะ ว่าปลาทูของเราเนี่ยเค็มไหม ได้ประมาณนี้นะ ปลาทูสีสวยมากเลยค่ะ ตัวอ้วนๆเลย ที่เห็นถ้วยเล็กๆนั่นคือกะปินะคะ กะปิละลายกับน้ำอุ่น เราจะผัดหอมแดงก่อนเลยค่ะ แล้วก็ใส่พริก พริกเนี่ยถ้าใครชอบเผ็ดมากๆหน่อยนะคะ ก็จะใช้พริกขี้หนูได้ค่ะ แต่ของเราอันนี้ก็เป็นพริกชี้ฟ้าธรรมดาค่ะ เผ็ดไม่มาก แล้วก็ใส่สายบัวลงไปเลยค่ะ ผัดให้เข้ากันเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ปลาทูค่ะ ปลาทูที่เราแกะเอาไว้เนาะ แล้วก็จะปรุงรสด้วยกะปิ ใส่กะปิไปก่อนนะคะ กะปิของเราวันนี้เนี่ยไม่เค็มนะคะ เขาไม่เค็มมากค่ะ แล้วใส่ปลาทูลงไปเลยค่ะ ใส่น้ำไปนิดหน่อย ส่วนตัวแล้วเราชอบผัดที่มีน้ำขลุกขลิกเอาไว้ราดข้าวด้วยนะคะ ตัดน้ำตาลนิดนึงค่ะ ใครไม่กินน้ำตาลก็ใช้ผงชูรสได้นะคะ ผัดสายบัวจานนี้ก็จะมีแค่รสเค็มๆนิดๆ นัวๆค่ะ ไม่จัดจ้านอะไร แต่ถ้าเกิดใครชอบเผ็ดก็เพิ่มได้ค่ะ แค่นี้ได้แล้วนะคะ ผัดสายบัวเนี่ยกินกับข้าวสวยร้อนๆอร่อยมากค่ะ ส่วนตัวเราชอบให้สายบัวเขานิ่มๆนิดหนึ่งนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครชอบแบบกรอบๆก็ไม่ต้องผัดนานแบบนี้นะ แต่ของเราชอบให้มันนุ่มๆ มีน้ำหน่อย ประมาณนี้เลยค่ะ น่ากินมากๆเลย เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะตักใส่จานเนาะ พร้อมกินแล้วค่ะ น่ากินมาก หอมมากค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะสำหรับการรับชมคลิป ขอบคุณมากๆค่ะ ขอให้มีความสุขในวันนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะทุกคน